ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่สิบไร่สองงานกับอีกเก้าสิบสี่ตารางวานะครับของเราติดถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่สองสองแล้วนะครับนี่นะครับรถค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยครับถนนเส้นนี้นะครับเขาเรียกว่าถนนหมายเลขสามสี่สองสองนะครับเป็นถนนใหญ่นะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงไปด้านแถบโน้นนะครับ นี่นะเนี่ยครับเราตรงไปนี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่หมายเลขสามสี่ศูนย์นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณเก้ากิโลนะครับวิ่งไปนี่นะครับ ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับเราไปวัดไผ่โรงวัวนะครับจากตัวนี้นะนะครับเนี่ยเราวิ่งย้อนกลับไปนี่ นี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปวัดไผ่โรงวัวนะครับที่หลายๆท่านนะครับมาทำบุญมากราบไหว้ขอพรนะครับเนี่ยครับเราวิ่งไปประมาณหกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปห้างเวสเกตนะครับเนี่ยเราย้อนกลับไปนี่นะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเราไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สี่สิบเจ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สี่สิบแปดกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงศาลายาก็อยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลนะครับ ในของเราบริเวณโดยรอบที่ดินของเรานะครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินติดถนนเส้นหลักนะครับเพื่อที่จะทำธุรกิจนะครับเปิดร้านขายของนะครับของเราเหมาะเลยนะครับ เนี่ยครับที่ดินของเรานะครับนะเนี่ยครับ เนี่ยครับส่วนนี้นะครับจะเป็นทางเข้าที่ดินของเรานะครับที่ดินของเราจะอ่า เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ เอฟ ซี ดูนะครับนะเนี่ยครับอ่าผมย้อนกลับนะครับ นี่ครับส่วนด้านถนนทางเข้ามานะครับอันนี้จะเป็นของเจ้านี้ครึ่งหนึ่งของเราครึ่งหนึ่งนะครับนะเนี่ยครับเพราะว่าของเราเนี่ยอ่าจะติดถนนเส้นสามสี่สองสองไม่ไม่หมดทั้งแปลงนะครับนะเนี่ยครับพอเข้ามานี่นะครับนะเนี่ยครับของเราจะ มีหลักเขตตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่คือที่เขากันเอาไว้นะเนี่ยครับเนี่ยผมย้อนกลับนิดนึงนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี จะงงนะครับนะ นี่ครับที่เราเห็นเสาเขตนะ นี่ครับส่วนที่เราเห็นตรงนู้นนะครับอันนี้คือเขากันเป็นถนนร่วมนะครับเพื่อที่จะ ให้ข้างในนะครับ เนี่ยครับมี ทางเข้าไปด้านในนะครับส่วนนี้นะครับเป็นของเจ้าอื่นเขามาอยู่นิดนึงนะครับมีอยู่หน่อยนึงเนี่ยครับที่เรามองเห็นสแลนเนี่ยครับเขาจะขวางเราเอาไว้อยู่นะครับเท่ากับว่าส่วนนี้นะครับเราจะไม่ได้ติดถนนนะครับจะมีของเจ้าอื่นนะครับที่เขาขวางตรงหัวเราหน่อยนึงนะครับแต่ส่วนนี้นะครับจะเป็นที่ดินของเรานะครับอ่านี่คือในส่วนนี้นะครับอ่าย้อนกลับมาฝั่งนี้นะครับ พอด้านฝั่งนี้นะครับตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ เนี่ยครับถนนนี่ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นของเรานะครับในแนวเขตเราจะอยู่ประมาณนี้ประมาณชายขอบถนนนี่นะเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยย้อนกลับไปนี่นะครับของเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนเส้นสามสี่สองสองนะครับจะอยู่ที่ประมาณสามสิบหกเมตรนะครับเท่ากับว่าของเราเนี่ยเผื่อวันข้างหน้านะครับเราจะถมดินเข้ามานะครับวางท่อนะครับเราก็สามารถที่จะเข้ามาที่ดินของเราได้เลยนะครับเนี่ยส่วนนี้นะครับจะเป็นที่ดินของเรานะครับของเราจะได้แถบนี้นะครับที่ติดถนนใหญ่นะครับแต่ส่วนตรงนี้นะครับอ่ะย้อนกลับนิดนึงนะครับนะเนี่ยที่เราเห็นสแลนนะส่วนด้านที่ติดถนนน่ะไม่ใช่ของเรานะครับของเราคือตัวนี้นะครับแต่ส่วนถนนเขาทำเป็นถนนร่วมมาไว้แล้วนะครับนี่นะนี่เนี่ยที่เห็นเสาเขตตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยฮะเดี๋ยวผมปรับมุมกล้อง เอฟ ซี นี่นะครับ เนี่ยแล้วก็ย้อนกลับนะนะครับพอหลักหมุดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะเนี่ยหลักหมุดหลักหมุดอยู่นี่ เนี่ยครับแล้วก็ชนชายขอบเอสแลนนี่นะเนี่ยครับจะเป็นถนนร่วมเลยนะครับเพราะว่าจะมีแปลงของเจ้าอื่นนะครับ ถัดจากเราไปอีกนะครับแต่ที่เราอยู่แถบนี้นะนี่ครับเดี๋ยวผมเอาทีละส่วนนะครับนะอ่ะมาทางนี้นะครับ ครับที่ดินของเรานะครับตอนนี้จะเป็นพื้นที่อ่าเป็นบ่อเลี้ยงปลาอยู่นะครับความลึกนะครับก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับที่เราเห็นเห็นไม้ปักนะครับนะนี่นี่ นี่ครับนิดเดียวนะครับ เพราะว่าบ่อเลี้ยงปลาพวกนี้ก็คือจะไม่ต้องการความลึกใช่ไหมครับนี่วันนี้ผมอยู่กับเจ้าของเลยนะครับเนี่ยครับเหมาะสำหรับท่านที่จะทำธุรกิจนะครับทำเป็นบ่อตกปลานะครับหรือว่าจะทำเป็นร้านอาหารพวกอาหารตามสั่งหรือว่าเป็นร้านกาแฟคาเฟ่ที่เป็นสไตล์แบบ ชิมรสชาติกาแฟนั่งห้อยขาเอาขาแช่น้ำลักษณะประมาณนี้เขาเรียกว่าได้บรรยากาศคือวิวแบบแบบอารมณ์ประมาณว่ากินกาแฟด้วยนั่งเอาขาแช่น้ำสบายๆเนี่ยครับเนี่ยเหมาะเลยนะครับหรือว่าเราจะทำธุรกิจนะครับจะถมดินนะครับดินของเราก็อยู่ตามคันนี้เลยนะครับคันที่ผมเดินอยู่เนี่ยครับเนี่ยจะอยู่ตามนี้นะครับแต่ถ้าเราปรับพื้นที่นะครับก็จะเป็นพื้นเดิมๆนะครับพื้นนานะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาเลี้ยงปลานะครับบ่อพวกนี้จะไม่ต้องการความลึกนะครับ ครับที่ดินของเรานะครับเนื้อที่สิบไร่สองงานกับอีกเก้าสิบสี่ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลบัวปากท่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละสองล้านนะครับ เนี่ยครับจากด้านแถบโน้นนะนี่ครับที่รถกระบะจอดนะครับปื๊ดมาตามนี่เลยครับส่วนนี้นะครับ จะเป็นที่ของเรานะครับเนี่ยเผื่อวันข้างหน้านะครับเราวางท่อนะครับถมดินเข้าไปนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าเชื่อมต่อจากถนนใหญ่มาได้เลยนะครับ เนี่ยของเราประมาณนี้นะครับนะนี่ครับเสาเขตเราอยู่นี่ นี่นี่นะครับเสาเขตเราที่ล้มอยู่เนี่ยครับเอาแนวเสาไฟฟ้าเป็นหลักนะนี่ครับ แล้วก็ย้อนกลับไปนะครับนะเนี่ยครับ เนี่ยย้อนกลับไปหา รถกระบะนะเนี่ยครับ เท่ากับว่าเนี่ยของเราเนี่ยคือส่วนที่เป็นถนนนะครับที่รถกระบะจอดเนี่ยของเรานะครับ จากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับย้อนกลับไปตรงถนนทางเข้ามานะเราจะได้ความกว้างนะครับที่ติดถนนเส้นสามสี่สองสองนะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบหกเมตรนะครับเนี่ยส่วนนี้จะเป็นของเรานะ เนี่ยครับพอจากที่นี้ครับนะเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยครับปึ๊บอ่ะผมหมุนตัวไปนี่เลยเนี่ย เนี่ยครับของเราจะไป เสาไฟฟ้าตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยครับเดี๋ยวจะเฉียดเฉียด บ้านกระต๊อบนี่เลยเนี่ยครับบ้านกระต๊อบคนงานเนี่ยครับเฉียดไปนี่เลยนะเนี่ยครับของเราจะชิงเฉียงไปไปตามถนนนะครับแต่ของเราจะไปเสาไฟฟ้าต้นที่สองนะครับเฉียดเพิงที่ต่อมาหน่อยนะครับเฉียดไปเลยนะครับ แต่ส่วนตัวกระต๊อบเนี่ยไม่โดนนะครับนะเนี่ยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ส่วนนี้ทั้งหมดนะครับที่เป็นถนนนะครับ เนี่ยครับถนนถนนของเรานะครับเนี่ยวิ่งไปนู่นเลยเกือบถึงตรงกระต๊อบนะครับที่มีต้นเสาไฟฟ้าต้นที่สองนะครับเนี่ยถนนนี้จะเป็นของเราทั้งหมดเลยนะครับ ความลึกนะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับด้านแถบนี้นะครับลึกไปถึงช่วงหลักหมุดด้านท้ายนะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับด้านแถบนี้นะนะครับของเราจะจิ้งเฉียงนะครับ นะครับบรรยากาศดีเลยนะครับท่านที่จะทำธุรกิจต่างๆนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ นี่ครับด้านแถบโน้นนะครับส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะนี่ครับเฉียดแนวตัวบ้านไปนู่นนะนี่ครับเดี๋ยวกันนี้ผมจะย้อนกลับมาตรงด้านแถบนี้นะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้นะครับของเราจะติดถนนเลยนะครับไม่มีคนอื่นมาบดบังแล้วนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราจะวางท่อนะครับถมดินนะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อไปกับที่ดินของเราแล้วนะครับ ครับนี่นะครับโฉนดของเราหน้าตาเป็นแบบนี้นะนี่ครับ นี่คือตรงจุดถนนที่ผมยืนอยู่นี่ครับนี่นี่ตรงนี้นะครับเนี่ยที่ผมพาไปดูนะครับอันนี้จะกว้างอยู่ประมาณสามสิบหกเมตรนะครับครับนี่คืออ่า ถนนทางเข้ามาเห็นไหมครับนี่นี่นะนี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมย้อนกลับ นี่นะครับอ่าผมย้อนกลับมาที่โฉนดเมื่อกี้ผมให้ดูถนนนะครับประกอบไปพร้อมกันนะครับส่วนที่มีตัวนี้หน่อยนึงครับเห็นไหมเนี่ยมีของเจ้าอื่นนะครับที่เขาขวางอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมหมุนตัวไปพร้อมกันนะครับ นี่เห็นไหมครับที่ที่ตรงสแลนนะนี่ครับจะมีคนอื่นขวางอยู่นะครับของเราก็ไป ตามถนนนี้เลยถนนร่วมนะครับ นี่ครับผมพยายามให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจในตรงนี้นะนี่ครับเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยมีของอื่นขวางอยู่นะครับส่วนตรงนี้นะครับนี่นะเนี่ยเนี่ยมาถึงตรงนี้ จากจุดที่ผมยืนอยู่นะครับปึ๊บมานี่นะครับจะอยู่ที่ประมาณหกสิบสองเมตรนะครับเนี่ยครับแล้วก็ไปตามนี่เลยเนี่ยครับ เนี่ยครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับที่นี่ของเรานะครับ ครับตัวนี้ผมเปลี่ยนมุมนะนี่ครับผมหันมาทางด้านที่เป็นบ่อนะครับนะนี่คือถนนเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับเนี่ยของเรานะครับจากตรงจุดนี้นะครับตรงเสาเขตที่ผมพาไปดูเนี่ยครับปึ๊บมานี่ครับเฉียดตรงกระต๊อบบ้านนะครับแล้วมาด้านหลังนะครับด้านแถบนี้จะลึกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะเนี่ยครับตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับเนี่ยตรงถนนร่วมนะครับมานี่หกสิบสองเมตรนะครับแล้วก็ลึกลงไปนี่นะครับด้านนี้จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรอ่านี่ครับ เอฟ ซี ดูตามนี้นะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับเนี่ยเรามาตามนี่นะครับ เนี่ยครับตรงเสาเขต ที่ผมบอก เอฟ ซี นะครับนั่นนะครับที่มีของเจ้าอื่นเขาขวางอยู่นะครับนะเนี่ยครับ เนี่ยเขาก็จะ แหลมอยู่นิดเดียวนะครับเนี่ยไปหน่อยนึงนะครับ แต่ถนนนี้นะครับถ้าเราซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับเราก็จะมีกรรมสิทธิ์ร่วมนะครับในการ ใช้ถนนตัวนี้นะครับนะเนี่ยครับเราจะวิ่งได้เลยนะครับเราใช้ได้เลยนะครับ ส่วนที่ ฝั่งด้านแถบโน้นนะครับที่ติดถนนนะครับทางโน้นเราก็สามารถที่จะวิ่งได้อย่างอิสระนะครับนะนะครับแต่ตัวนี้นะครับถึงเราซื้อนะครับเราก็มีสิทธิ์ใช้นะครับเพราะว่า เขาจดกรรมสิทธิ์ร่วมไว้ให้นะครับเราได้ได้มีสิทธิ์ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ ส่วนความลึกบ่อนะครับก็จะเป็นพื้นเดิมๆนะครับเอาดินขึ้นมาทำคันทำอะไรเนี่ยครับจะลึกอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เนี่ยครับท่านใดที่จะทำธุรกิจ ต่างๆนะครับเหมาะเลยนะครับติดถนนใหญ่เส้นสามสี่สองสองนะครับ เนี่ยครับจะมีของอื่นขวางอยู่นะครับนะเนี่ยครับเพราะที่ดินในนี้จะเป็นลักษณะนี้หมดเลยนะครับเนี่ยจะมีของอื่นขวางอยู่นิดนึงนะครับของเราก็มีทางเข้าออกนะครับ นี่ครับส่วนนี้จะเป็นแปลงที่หนึ่งของเรานะครับ นี่นะครับเสาเขตเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือเสาเขตถนนนะครับนะเนี่ยครับ นี่ครับนี่คือเสาเขตของถนนนะครับ เนี่ยแล้วก็จากตัวนี้นะครับ เนี่ยมาหาเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่นี่เสาเขตเราอยู่นี่นะครับ เอฟ ซี เห็นไหมนะครับนี่นั่นคือเสาปูนนะครับนะนี่ครับเห็นอยู่นิดนึงนะครับนี่นี่นี่นะนี่ครับ เขาก็ว่าตรงที่ผมเดินอยู่นี่อ่ะผมหมุนตัวย้อนกลับนะครับ เนี่ยครับ ถนนเขากันเอาไว้แล้วนะเนี่ยครับเป็นถนนร่วมนะครับจากตัวนี้นะครับไปถึงตรงช่วงทางเข้าที่รถกระบะจอดนะครับ เราจะกว้างด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณหกสิบสองเมตรนะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นของเจ้าอื่นเขานะครับเจ้าอื่นเขาก็เหมือนกับเรานะครับเนี่ยเขาก็ต้องมีถนนร่วมอ่าเข้าไปอีกนะครับนะนี่ครับ นี่ครับเราย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ เนี่ยที่ของเราจะอยู่นี่นะครับ อ่านี่นะครับนี่คือเสาเขตเรานะครับนะที่เราเห็นเนี่ยอ่ะ แล้วจากนั้นผมหมุนตัวนะ นะครับหมุนตัวไปนี่เลยนะครับ นี่ครับแต่เราจะชิงเฉียงไปปาดไปนี่นะนะครับชิงเฉียงปาดไปนี่นะครับ ถ้าเวลาเราซื้อนะครับเราจะต้อง ตั้งคันใหม่นะครับตั้งคันใหม่เพื่อที่ให้ตรงๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยที่ผมให้ดูโฉนดนะครับจะชิงเฉียงนะครับ ความลึกจากตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับด้านแถบนี้นะครับ ส่วนนี้ทั้งหมดเลยนะครับนะเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยอันนี้จะเป็นที่ดินของเราแล้วนะครับ ของเราเนื้อที่สิบไร่สองงานกับอีกเก้าสิบสี่ตารางวานะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลบัวปากท่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละสองล้านนะครับท่านใดที่อยากจะ ดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับถ้าชอบก็ค่อยมาต่อรองกับทางเจ้าของเอานะครับนะ นี่ครับเราจากนั้นก็มาตามนี่เลยนะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นถนนใหญ่นะครับ นี่บริเวณโดยรอบนะครับ นี่ครับคันคันที่ผมเดินอยู่นี่นะครับ จะเป็นของเราครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ของเจ้านี่ครึ่งหนึ่งนะครับใช้ด้วยกันนะครับตรงๆไปตามนี่นะครับ นี่ครับส่วนตรงบ่อนี่นะครับของเราจะเฉียดไปนี่นะครับเนี่ยเนี่ย นี่ครับเฉียดไปนี่นะนี่ครับ พอเฉียดไปนี่ปุ๊บนะครับอ่ะผมย้อนกลับ นี่เห็นไหมครับคันที่ผมเดินมาเมื่อกี้นะนี่ครับของเราครึ่งหนึ่งนะครับของเจ้านี่ครึ่งหนึ่งนะครับพอตัวนี้นะครับ อ่าผมหมุนตัวปุ๊บนะครับ เนี่ยหลักเขตเราจะอยู่นี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูหลักเขตด้านหลังนะ นี่นะครับเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังนะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะนี่ครับ นี่ครับเราเฉียดตรงบ่อนี่ครับปึ๊บไปนู่นเลยนะครับด้านหน้านะครับด้านแถบนี้นะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับ นี่ครับเราก็ตรงไปถึงหลักหมุดอีกด้านนึงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเมตรนะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับจะเป็นที่หนึ่งของเรานะครับในวันข้างหน้านะครับถ้าเราซื้อนะครับเราก็ต้อง ตั้งคันใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้คือเจ้าของเขาทำอยู่นะครับก็เลยไม่ได้นี่ครับแต่ถ้าเราซื้อนะครับเราก็ค่อยตั้งคันใหม่ปรับคันใหม่นะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับพื้นนาที่ทำนาอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับนี่คือพื้นเดิมๆนะครับพื้นนาเขานะครับแล้วย้อนกลับขึ้นมาหาฝั่งที่เป็น บ่อเลี้ยงปลาเรานะครับนี่นะเนี่ยให้เปรียบเทียบกันนะครับ ความลึกพอๆกันเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือพื้นนานะครับ นี่คือพื้นน้ำนะครับ ในความลึกคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เนี่ยผมให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับเห็นไหมเนี่ยแยกสองฝั่งเลยนะครับ ของเราเพียงแค่ดันดินขึ้นมาทำคันเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนนี้นะนี่ครับ ส่วนถนนนี้ก็เป็นของเรานะครับแล้วก็ของเราก็มาตามนี่นะครับ นี่ครับถ้าท่านใดชอบนะครับก็ค่อยมาต่อรองกับทางเจ้าของนะครับนะนี่ครับ ครับแต่ที่ดินลักษณะแบบนี้นะครับถ้าท่านใดอยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับต้องย้ำนะครับ ต้องแจ้งผมล่วงหน้านะครับเพราะว่าถ้าเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับบ่อเลี้ยงปลาเขานะครับเพราะบางที จากคนที่เขาทำธุรกิจกับเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะครับเขาจะไม่ค่อยอนุญาตให้คนอื่นเข้ามาเดินนะครับเพราะว่า เผื่อมาเดินแล้วนะครับพวกปลาพวกกุ้งเขามีปัญหาขึ้นมานะครับ คนที่เข้ามาโดยที่ไม่ได้อ่าอนุญาตนะครับเราต้องบอก เอฟ ซี นะ คือมันจะมีมันจะมีข้อกฎหมายอยู่นะครับเดี๋ยวปลาเขาตายกุ้งเขาตายขึ้นมันจะยุ่งนะครับท่านใดจะมานะครับก็แจ้งผมนะครับว่าเออปุณเสกผมอยากจะดูที่ดินแปลงนี้นะครับเราก็ได้มาเดิน ดูพร้อมเจ้าของเขานะครับนะนะครับเวลากุ้งเขามีปัญหาอะไรขึ้นมานะครับเราจะไม่ต้องไป ไปแบกรับผิดชอบในส่วนนั้นนะครับ เนี่ยอย่างผมมาวันนี้นะครับผมก็เจ้าของเข้ามาด้วยนะ ถ้าถ้าท่านใดอยากจะดูอะไรก็แจ้งผมมาแล้วกันนะครับ นี่ครับของเรามาตามนี่นะครับหลักหมุดเราจะอยู่ด้านแถบนี้ นี่ครับส่วนนี้นะครับจะเป็น บริเวณด้านหลังแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับเสาเขตเราอยู่นี่นะครับ แล้วก็จากนี้นะครับเดี๋ยวผมหมุนตัวย้อนกลับไปนะครับนะ เนี่ยครับจากด้านตรงที่ผมยืนอยู่นะครับตรงไปนู่นนะครับจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปดเมตรนะครับแล้วก็จากที่นี่นะเนี่ยครับ เนี่ยครับเราปาดไปหานี่เลยนะครับตรงกระต๊อบนะครับที่ผมให้ดูตอนแรกนะเนี่ยครับเนี่ยปาดไปประมาณชายที่ต่อออกมานะครับเนี่ยปาดออกไปนี่นะครับส่วนนี้จะเป็นที่ดินของเรานะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่สิบไร่สองงานกับอีกเก้าสิบสี่ตารางวานะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลบัวปากท่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละสองล้านนะครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณครับ